ทุกท่านผู้มีศรัทธาในธรรมะที่ลึกซึ้งมีสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งที่หลายคนมองข้ามไปนั่นคือพลังแห่งจิตวิญญาณมนุษย์ ซึ่งเปรียบดั่งทุ่งนาอันกว้างใหญ่ หากเราโรยเมล็ดพันธุ์แห่งความดีงามลงไปแล้วหล่อเลี้ยงด้วยน้ำแห่งคุณธรรมอันบริสุทธิ์ไม่นานนักเมล็ดเหล่านั้น ก็จะแตกหน่อเติบโตและเบ่งบานเป็นดอกผลแห่งความเบิกบานใจ แต่หากปล่อยให้จิตใจถูกปกคลุมด้วยหมอกควันแห่งความโลภความขุ่นเคือง และความหลงผิดแม้สภาพแวดล้อมภายนอกจะแปรผันเพียงใดพรอันประเสริฐก็ยากที่จะบังเกิดขึ้น ดังนั้นจึงควรค้นหาวิธีการอันชาญฉลาดเพื่อ ดึงจิตให้กลับคืนสู่ความสงบสุข และเปิดช่องทางให้คุณงามความดีไหลทะลักเข้ามาบางคนเลือกใช้เวลากับการท่องบทสวดมนต์หรือทำสมาธิบางคนถวายทานหรือช่วยเหลือผู้อื่น และยังมีแนวทางที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังนั่นคือการปล่อยคลื่นเสียงอันเต็มเปี่ยม ด้วยพลังบวกเข้าไปในพื้นที่อยู่อาศัย เพื่อให้ทุกการหายใจเข้าออกทุกจังหวะการเต้นของหัวใจสอดประสานกับการสั่นไหวแห่งหลักธรรมอันสูงส่งเมื่อใดที่เราเปิดเสียงเหล่านี้ ในที่พักอาศัย ไม่ใช่เพื่อคาดหวังให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบพรวิเศษใดๆนอกเหนือจากกฎแห่งกรรมแต่เพื่อเป็นเครื่อง เตือนสติให้จิตของเรายึดมั่นในทางสายกลางที่ถูกต้องเสียงนั้น หากประกอบด้วยคำยกย่องสรรเสริญต่อพระรัตนตรัยและคำปรารถนาดีงามต่อสรรพชีวิตทั้งปวงจะเหมือนสายธารน้ำใสที่ไหลเอ่อล้นนำพาความสดชื่นกระจายไปทั่วทุกมุมทุกถ้อยคำทุกพยางค์ไม่เพียงเข้าสู่โสตประสาทเท่านั้นแต่ยังซึมซาบเข้าไปในส่วนลึกของจิตสำนึกทำให้ความวุ่นวายในใจเบาบางลงความกังวลใจลดน้อยถอยห่าง และเปิดพื้นที่กว้างใหญ่ให้พลังบุญไหลบ่าเข้ามาลองปฏิบัติดูสิเมื่อเปิดเสียงดังกล่าวอย่าปล่อยให้จิตล่องไปกับเรื่องราววุ่นวาย ในชีวิตประจำวันนั่งลงอย่างผ่อนคลายหายใจช้าๆปิดเปลือกตาเบาๆแล้วจินตนาการว่าตนเองกำลังนั่งคุกเข่าต่อหน้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่องพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์พิจารณาแสงแห่งกรุณาที่แผ่กระจายสว่างไสวไปทั่วทุกห้องทุกมุมในที่พักในขณะนั้นแม้ประตูหน้าต่างภายนอกจะปิดสนิทแต่จิตใจของเราก็กลายเป็นกำแพงอันแข็งแกร่งดุจป้อมปราการที่ปกป้องจากสิ่งอัปมงคลทุกประการแม้ภายนอกจาก พัดมีพายุฝนโหมกระหน่ำแต่ภายในเราก็ยังคงรู้สึกถึงความสงบเย็นหลายคนเชื่อว่าพรมาจากปัจจัยภายนอกเช่นความมั่งคั่งชื่อเสียงหรือการสนับสนุนจากบุคคลอื่นแต่แท้จริงแล้วมันเริ่มต้นจากภายในตัวเราเองเสียงมงคลที่เรานำเข้าไปในที่พักอาศัยคือกระจกสะท้อนภาพจิตใจของเราหากจิตมุ่งสู่การกระทำดีการสั่นสะเทือนนั้นจะขยายตัวสร้างสนามพลังงานบวกที่เข้มแข็งยิ่งขึ้นเราจะดึงดูดแต่สิ่งดีงามคนดีๆเข้ามาและกิจการงาน จะดำเนินไปอย่างราบรื่นทุกท่านผู้มีศรัทธาโปรดจดจำไว้ว่าไม่มีปาฏิหาริย์ใดเหนือกว่ากฎแห่งกรรมหากเรา ปิดเสียงดีๆแต่ยังคงหล่อเลี้ยงความคิดร้ายคำพูดหยาบคายและการกระทำที่ผิดศีลจิตใจที่บริสุทธิ์เท่านั้นที่จะเป็นดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ตัดสินว่าเมล็ดพันธุ์บุญจะเติบโตหรือไม่ ดังนั้นจงเปิดเสียงแห่งธรรมะอันประเสริฐไปพร้อมๆกับการรักษาศีล ทำความดีและแผ่เมตตาต่อทุกสรรพชีวิตที่พักอาศัยของเราไม่ใช่เพียงที่หลบภัยทางกายเท่านั้นแต่ยังเป็นที่หลบภัยทางใจด้วย หากที่นั่นได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยเสียงพระธรรมอย่างต่อเนื่อง ก็ไม่ต่างจากวัดวาอาราม หรือสถานปฏิบัติธรรมผู้คนที่เข้าออกจะสัมผัสได้ถึงความสงบร่มเย็นความเบาสบายใจศัตรูที่มาเยือนจิตใจก็จะคลายความขุ่นเคืองลงผู้ที่กำลังเศร้าหมองเมื่อก้าวเข้ามาจิตก็จะผ่อนคลายจากความกังวลโปรดเข้าใจว่าการเปิดรับพรไม่ใช่การเปิดประตูหน้าต่างที่ทำจากไม้หรือเหล็กแต่คือการเปิดใจเมื่อใจเปิดกว้างคุณงามความดีก็จะไหลทะลักเข้ามาเมื่อใจปิดสนิทบุญก็ยากที่จะแทรกซึมเสียงแห่งธรรมะคือกุญแจไขประตูนั้นได้ทุกเวลาทุกนาทีดังนั้นศิษย์ทั้งหลายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหากปรารถนาให้ครอบครัวสุขสงบโชคลาภไหลมาการงานราบรื่นลองสร้างบุญด้วยวิธีง่ายๆโดยเติมเต็มพื้นที่อยู่อาศัยด้วยเสียงธรรมะที่ถูกต้องแม้จะสวดมนต์ได้ไม่มากนักเพียงตั้งใจฟังด้วยความศรัทธาก็เท่ากับหว่านเมล็ดบุญลงในจิตใจและเมื่อเมล็ดนั้นงอกงามเราจะเห็นว่าโชคลาภและความมั่งคั่งที่แท้จริงคือผลผลิตหวานหอมจากจิตที่หันสู่ความดีทุกท่านผู้มีศรัทธาในชีวิตนี้ใครๆก็ปรารถนาให้ครอบครัวสุขสงบสมาชิกมีสุขภาพแข็งแรงการงานก้าวหน้าทรัพย์สินเพียงพอแต่โปรดทราบว่าสิ่ง เหล่านี้ไม่ได้มาจากความสามารถของมนุษย์เพียงอย่างเดียวแต่ยังมาจากพรที่แต่ละคนได้สะสมไว้ ดังนั้นเมื่ออธิษฐานจงอย่าขอพรเฉพาะตนแต่เปิดใจกว้างอธิษฐานให้ทั้งครอบครัวสุขสมบูรณ์เมื่อคนในบ้านคนหนึ่งสุขแต่คนอื่นทุกบ้านนั้นยังคงปกคลุมด้วยเมฆหมอกแห่งความมืดมิดเมื่อทุกคนสุขบ้านจึงสว่างไสวด้วยแสงพรอย่างแท้จริงจงตั้งจิตระลึกถึงพระรัตนตรัยดุจพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์และพระสงฆ์กำลังสถิตอยู่ที่นี่ ขอพรให้บิดามารดาแข็งแรงยืนยาวพี่น้องสามัคคีรักใคร่ลูกหลานเฉลียวฉลาดรู้คุณผู้สูงวัยสุขสบายทุกเรื่องเล็กน้อยสมบูรณ์ขอให้ผู้ที่เคยเกลียดชังเราคลายความอิจฉาริษยาผู้ที่เคยทำร้ายเราเปลี่ยนจากชั่วเป็นดีเมื่ออธิษฐานอย่ารีบร้อนดุจชำระหนี้ให้เสร็จสิ้นจงให้ทุกคำทุกพยางค์เกิดจากความจริงใจคำอธิษฐานที่มาจากจิตเมตตาจะดุจเมล็ดพันธุ์ชั้นดีที่ตกลงสู่ดินอุดมซึ่งจะเติบโตอย่างมั่นคงส่วนคำอธิษฐานที่หวังผลเฉพาะตนโดยไร้เมตตาดุจเมล็ดร่วงบนก้อนหินยากที่จะหยั่งรากจำไว้ด้วยว่าเมื่อขอพรเรื่องโชคลาภจงขอคูณกับปัญญาและศีลธรรมมีเงินมากแต่ใจชั่วทรัพย์จะกลายเป็นทุกข์แต่หากความมั่งคั่งมาพร้อมปัญญาและศีลก็จะเป็นเครื่องมือช่วยตนและผู้อื่นเมื่ออธิษฐานให้ครอบครัวจงเพิ่มคำว่าขอให้เราใช้บุญนี้ช่วยเหลือผู้อื่นลดทุกข์ให้แก่กัน เมื่อนั้นบุญจะยิ่งทวีคูณทรัพย์สินมั่นคงทุกครั้งที่สวดมนต์เสร็จจงภาวนาให้แสงจากพระรัตนตรัยแผ่ปกคลุมทั้งบ้านแสงนั้นส่องทะลุทุกห้องทุกซอกมุมขจัดความมืดแห่งความเศร้าความเจ็บป่วยและความขัดแย้งลองจินตนาการว่าสมาชิกทุกคนกำลังยิ้มแย้มจิตเบิกบานเดินด้วยความมั่นใจและสุขใจทุกท่าณผู้มีศรัทธาการอธิษฐานไม่ใช่ทำเพียงครั้งเดียวดุจรดน้ำต้นไม้ต้องทำสม่ำเสมอต้นไม้จึงเขียวชอุ่มทุกวันแม้ยุ่งเพียงใดจงสละเวลา 2-3 นาทีเช้าหรือเย็นเพื่อท่องคำอธิษฐานซ้ำๆไม่ต้องพูดมากเพียงมีใจจริงก็พอค่อยๆทำไปเราจะรู้สึกจิตสงบบ้านอบอุ่นโชคดีไหลมาเองจำไว้ว่าเมื่อครอบครัวใดรักษาจิตดีพูดดีทำดีบ้านนั้นจะกลายเป็นที่สถิตของบุญโดยอัตโนมัติไม่ใช่เพราะเทวดาเลือกสรรแต่เพราะกรรมทำงานตามธรรมชาติเสมอ ดังนั้นศิษย์ทั้งหลายตั้งแต่วันนี้เมื่ออธิษฐานให้ครอบครัวสุขขอให้ตั้งจิตดังนี้ขอให้ทุกคนสุขไม่เพียงวันนี้แต่ตลอดกาลขอให้ความมั่งคั่งสุขภาพสติปัญญาความรักปรากฏพร้อมกันขอให้ความขัดแย้งหายสิ้นความยากลำบากคลี่คลายขอให้ทุกก้าวย่างในบ้านมุ่งสู่ความดีเพื่อพรไม่จากไปไหนทุกท่านผู้มีศรัทธาคำพูดมนุษย์มีพลังเพราะเกิดจากใจจิตสงบคำพูดดุจน้ำเย็นจิตหมู่หมองคำพูดดุจพิษร้ายในพระธรรมของพระตถาคตมีสิ่งเรียกว่ามนต์หรือคาถาซึ่งเป็นเสียงบรรจุพลังกระสู้ช่วยสงบจิตละลายสิ่งไม่ดีเปิดทางให้ไพรไหลมา คำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิมิใช่เสียงไร้ความหมายทุกเสียงทุกตัวอักษรคือแก่นสารแห่งศรัทธาและปัญญาที่สืบทอดมานานเมื่อท่องด้วยจิตบริสุทธิ์ผู้ท่องไม่เพียงเรียกพระนามแต่ปลุกพลังดีในตนที่หลับไหลจงเข้าใจว่าเมื่อปากท่องหูฟังจิตพิจารณากรรมกายวาจาใจจะรวมเป็นหนึ่งในขณะนั้นเมื่อกรรมดีรวมกันพลังจะแผ่กระจายทั่วจักรวาลซึมซาบทุกสิ่งนั่นคือเหตุที่เปิดเสียงสวด ในบ้านบรรยากาศเบาสบายผู้คนสงบบทสวดดุจเพชรพลอยส่องแสงเมื่อท่องหรือเปิดเสียงเรากำลังโรยเพชรรบ ลอยทั่วบ้านแต่ละเม็ดส่องสว่างขจัดมืดมิดป้องกันคิดร้ายต้อนรับความดีบ้านค่อยๆกลายเป็นสถานที่ที่พลังชั่วเข้าไม่ได้โชคร้ายอยู่ไม่ได้อย่างไรก็ตามพลังบทสวดไม่อยู่ที่จำนวนครั้งแต่คุณภาพจิตหากจิตยังโกรธสงสัยโลภคาถาจะดังแค่ภายนอกแต่หากศรัทธาบทสวดดุจระฆังกังวานปลุกฟ้าดินทะลุถึงพระพุทธเจ้าบทสวดดุจน้ำใสชำระฝุ่นในใจหากอาบน้ำร่างกายทุกวันจงชำระจิตด้วยเสียงนี้เมื่อจิตบริสุทธิ์ทุกวันบุญเติบโตปัญญาเปิดกว้าง โชคลาภมาเมื่อสวดจินตนาการเสียงสะท้อนดุจคลื่นแสงแผ่ทุกทิศนำพรสู่ทุกคนลองนึกภาพแสงอบล้อมบ้านกลายเป็นวิหารสถานที่ที่ใครเข้าก็สัมผัสความสงบทุกท่านผู้มีศรัทธาเมื่อเปิดเสียงสวดในบ้านไม่ใช่เพื่อบุญตนเท่านั้นแต่ขอให้เพื่อนบ้านและผู้มาเยือนได้รับแสงนี้ด้วยเมื่อจิตกว้างบุญทวีคูณพระตถาคตรัสจิตดุจแผ่นดินเมล็ดใดหว่านย่อมงอกหว่านดีได้ดีคาถาเป็นเมล็ดดีเมื่อปลูกในใจทุกวันบำรุงด้วยศรัทธาเมตตาผลบุญสุขของบ้านรุ่งเรืองผู้คนสุขการงานราบรื่นชั่วร้ายไม่กล้าไกล ดังนั้นตั้งแต่วันนี้หากปรารถนา บุญบารมีและคุ้มครองจงรักษาพื้นที่ด้วยเสียงสวดเสมอไม่ว่า ท่องด้วยปากหรือฟังด้วยหูเพียงจิตบริสุทธิ์ตั้งใจพลังบทสวดดุจสายน้ำไม่แห้งหล่อเลี้ยงกายใจครอบครัวทุกท่านผู้มีศรัทธาในชีวิตใครๆปรารถนาโชคลาภสมบูรณ์โอกาสดีการงานราบรื่นแต่โชคลาภแท้จริงมิใช่แค่ทองเงินอัญมณีแต่คือพรใดๆโอกาสมิใช่แค่สร้างมั่งคั่งแต่เป็นบุญสัมพันธ์ช่วยก้าวหน้าหวานดีเพิ่มหลีกชั่วในพระธรรมเมื่อตั้งจิตอธิษฐานอย่าหวังทางเดียวบุญจักรวาลไร้ขีดจำกัด จงเปิดใจดุจแผ่นดินรับฝนทุกทิศเช่นเดียวกับสวดมนต์ความโชคดีสุขภาพปั่น ยาหลั่งไหลจากทุกทิศดุจน้ำเย็นไหลสู่ทุ่งแห้งพระองค์สอนบุญสัมพันธ์ดุจลมโอกาสดุจฝน หากจิตกว้างเมตตาบริสุทธิ์ลมนำฝนบุญมาฤดูเหมาะสมชุ่มชื่นชีวิตแต่หากจิตปิดกั้นยึดติดเห็นแก่ตัวยากรับแม้หยดเดียวจงฝึกจิตรักษาศีลทำดีนั่นคือภาชนะรองรับบุญไม่ล้นเมื่อเปิดเสียงธรรมสวดมนต์จินตนาการสี่ทิศแผ่แสงทองนำบุญสู่บ้านทิศตะวันออกโอกาสใหม่ทิศตะวันตกมิตรภาพทิศใต้สุขภาพทิศเหนือปัญญาคุ้มครองไหลมารวมดุจแม่น้ำแต่ศิษย์ทั้งหลายทรัพย์โอกาสยั่งยืนต่อเมื่อมาถูกเหตุใช้ถูกวิธีได้ทรัพย์แต่โลภสูญเสียโอกาสทำร้ายผู้อื่นกรรมตามมาเมื่อขอโชคจากทุกทิศจงตั้งใจ ใช้ช่วยชีวิตเลี้ยงครอบครัวประโยชน์สังคมเมื่อรู้จักแบ่งปันบุญเกิดบุญอีกเปิดประตูรับมากขึ้นดุจลมหายใจสูดเข้าไม่หายออกขาดอากาศแต่สูดหายหมุนเวียนโชคลาภเช่นกันเก็บคนเดียวหยุดนิ่งแบ่งปันไหลเวียนกลับมาก ดังนั้นทุกครั้งนึกถึงมั่งคั่งโอกาสสี่ทิศจงนึกภาพใช้ทำดีช่วยคนทุกข์ตักเตือนคนผิดสนับสนุนที่ต้องการเมื่อนั้นกระแสน้ำนำมั่งคั่งวัตถุสงบสุขความรัก ทุกท่านผู้มีศรัทธาอย่าลืมทิศสี่ทิศแปดเป็นสัญลักษณ์จิตไร้ขีดสี่คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาหากจิตมีครบโอกาสโชคหลั่งไหลไร้ติดขัดตั้งแต่วันนี้เมื่อเปิดเสียงธรรมสวดมนต์นั่งนิ่งภาวนาครอบครัวอยู่กลางวงกลมแสงดึงดูดดีงามทุกทิศอบอุ้มหล่อเลี้ยงทุกคนเมื่อจิตเชื่อมั่นลึกหัวใจเปิดกว้างพรมาถึงไม่ด้านเดียวแต่ทั่วทุกทิศในโลกทั้งสิบหากรู้สึกสงบจากคำสอนพระพุทธเจ้าง่ายๆโปรดแสดงความเห็นด้านล่าง หากเป็นพุทธศาสนิกชนศึกษาธรรมะอย่าลืมติดตามช่องเพื่อฟังธรรมะร่วมกันปลูกเมล็ดสติทุกวันทุกแชร์คือแสงเอ ล็อกช่วยส่องทางสู่สงบสุขหากข้อความสัมผัสใจพิมพ์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะด้านล่างเพื่อสะท้อนเสียงในสติและหากต้องการเผยแพร่คำสอนพระพุทธเจ้ากว้างขวางแท็กเพื่อนที่นี่เพื่อสร้างบุญแก่กันทุกท่านผู้มีศรัทธาเมล็ดพันธุ์ดีเพียงใดหากหว่านนกครั้งเดียวแล้วทิ้งดินแห้งจะทำให้เหี่ยวหญ้าปกคลุมเพื่องอกดอกผลต้องรดน้ำดูแลทุกวันจิตใจเช่นการฟังธรรมครั้งเดียวสวดมนต์ครั้งเดียวอธิษฐานครั้งเดียวจุดประกายดีงาม แต่หากไม่บำรุงสม่ำเสมอเปลวไฟดับในสายลมชีวิตดังนั้นจงกล่าวคำดีเสียงธรรมะซ้ำๆดุจชาวสวนขยันดูแลสวนการทำซ้ำไม่ไร้ประโยชน์แต่ปลูกฝังความดีลึกในจิตคำดีหากฟังอ่านทุกวันจะทะลุชั้นไม่รู้นิสัยเก่าทำให้จิตสว่างเมื่อเปิดเสียงสวดหรืออวยพรทุกวันฟังด้วยหูจิตจดจ่อตั้งใจแน่วการสั่นสะเทือนกลายเป็นจังหวะคุ้นเคยของจิตตอนแรกอาจพิเศษแต่ค่อยๆเป็นลมหายใจแสงเช้าเมื่อนั้นความเชื่อไม่ต้องพยายามแต่ไม่อาจสูญเสียยกตัวอย่างคนฝึกดาบหากฝึกครั้งเดียวเลิกมือสั่นดาบดิ่งแต่ฝึกทุกวันมือมั่นตาแม่นดาบถัก ตึงเป้าการทำดีซ้ำๆเช่นกันตอนแรกจิตฟุ้งความเชื่อไม่ลึกแต่ทุกครั้งทำซ้ำเสริมเข้มแข็งจิตสงบสติมั่นผลแน่นอนยิ่งขึ้นมีคนถามพระพุทธเจ้าทรงอรหันต์ทำไมสวดมนต์พระสูตรหลายครั้งครั้งเดียวจริงใจไม่พอหรือตอบว่าหว่านเมล็ดครั้งเดียวได้ต้นเดียวแต่ต้องการทุ่งเขียวต้องหว่านหลายครั้งการสวดด้วยศรัทธาหลายครั้งสร้างส่วนบุญทั้งส่วนสิทธิ์ทั้งหลายการกล่าวซ้ำธรรมะดีไม่เพียงเสริมศรัทธาเท่านั้นแต่ยังสร้างหลักฐานที่แข็งแกร่ง ให้จิตวิญญาณทำให้เราสามารถเผชิญกับพายุแห่งชีวิตได้อย่างมั่นคงและดึงดูดพลังบวกเค หามาไม่ขาดสายแต่ยังช่วยดึงจิตให้ห่างไกลจากสิ่งอัปมงคลต่างๆอีกด้วยเมื่อจิตหมกมุ่นอยู่กับถ้อยคำอันประเสริฐมันก็ไร้ช่องว่างสำหรับความคิดฟุ้งซ่านหรือสิ่งไม่พึงประสงค์เหมือนกับห้องหับที่สว่างไสวตลอดเวลาความมืดมิดย่อมไม่อาจแทรกซึมเข้ามาได้การทำซ้ำซากจึงกลายเป็นโล่กำบังปกป้องจิตวิญญาณจากเมล็ดพันธุ์ร้ายที่อาจแฝงตัวเข้ามาโปรดจดจำว่าพลังของกระแสน้ำมิได้อยู่ที่การไหลเชี่ยวกรากเพียงชั่วครู่ แต่คือการไหลเอื่อยอย่างไม่ขาดตอนพลังแห่งศรัทธาก็เช่นเดียวกันไม่จำเป็นต้องสร้างคลื่นยักษ์ใหญ่โตทุกวันเพียงรักษาสายธารแห่งคุณงามความดีให้ไหลรินไม่ขาดแห้งก็เพียงพอแล้ว ดังนั้นตั้งแต่วันนี้ไปเมื่อใดที่เราเปิดเสียงแห่งพรการท่องมนต์หรือการวิงวอน จงอย่าคิดว่ามันเป็นกิจกรรมซ้ำซากไร้สาระแต่จงมองเห็นว่าทุกครั้งนั้นเรากำลังวางอิฐอีกชิ้นลงในปราสาทแห่งบุญของตนเองอิฐชิ้นเดียวอาจดูเล็กน้อยแต่เมื่อสะสมรวมกันมันจะกลายเป็นผนังกำแพงหลังคาและที่กำบังจากลมฝนสำหรับเราและคนที่เรารักไปชั่วชีวิตหากเรามีคอวอ หามเพียรพยายามวันหนึ่งเราจะตระหนักว่าศรัทธามิใช่สิ่งที่ต้องมีใครมาคอยกระตุ้นจากภายนอกอีกแต่คือแสงเรืองรองที่จุดประกายขึ้นเองภายในดวงใจเมื่อนั้นพรจะหลั่งไหลมาจากทุกสารทิศไม่ใช่เพียงทางเดียวและเราจะดำเนินชีวิตด้วยความร่มเย็นดุจผู้เดินในแสงอาทิตย์ที่ไม่หวั่นเกรงความมืดมิดอีกต่อไปทุกท่านผู้มีศรัทธาชีวิตนี้มิได้มีแต่แสงสว่างแห่งโชคดีเท่านั้นแต่ยังมีเงามืดแห่งอุปสรรคแฝงตัวบางคราวเป็นศัตรูคู่แค้นบางครั้งเป็นอาการป่วยไข้บางทีเป็นการสูญเสียสมบัติหรือเหตุการณ์ไม่คาดฝันแต่จงอย่าหวั่นไหวเพราะ ทุกอุปสรรคคือโอกาสในการเรียนรู้การปรับปรุงและการเติบโตพระองค์ผู้ทรงตรัสสู้เคยตรัสว่าลมพายุไม่อาจโค่นต้นไม้ที่มีรากแก้วอย่างลึกได้คลื่นยักย้ายไม่อาจกลืนกินเรือที่รู้ทิศทางชัดเจนเช่นเดียวกันผู้ที่มีจิตมั่นคงและได้รับการคุ้มครองจากบุญจะก้าวข้ามทุกความยากลำบากโดยไม่ถูกชักจูงให้หลงทางการวิงวอนมิใช่เพียงการร้องขอสิ่งดีงามเท่านั้นแต่ยังเป็นกรอบแก้วปกป้องทั้งกายและใจจากอิทธิพลร้าย เมื่อเราท่องพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ท่องคาถาหรือนึกถึงรัศมีแห่งพระรัตนตรัยที่แผ่ปกคลุมตัวเราและที่พักอาศัยก็เท่ากับเรากำลังสร้างชั้นป้องกันที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่จิตสำนึกจะรับรู้ได้ความหวั่นเกรงลดน้อยลงความห่วงกังวลค่อยๆสลายหายบางคนถามว่า หากผู้อื่นคิดร้ายต่อเราเราควรทำอย่างไรคำตอบคืออย่าแก้แค้นด้วยความแค้นแต่จงใช้จิตอันประเสริฐเป็นโล่กำบังใช้การกระทำดีงามเป็นอาวุธเมื่อแสงสว่างปรากฏความมืดย่อมถดถอยเมื่อเมตตาแผ่ขยายความคิดชั่วร้ายก็อ่อนกำลังลงดังนั้นเมื่อวิงวอนจงมิใช่ขอให้ตอนอพอ พ้นภัยเท่านั้นแต่ขอให้ผู้ที่เคยทำร้ายเราได้ตื่นรู้และวางความอาฆาตลงนั่นคือการถอนรากปัญหาอย่างสิ้นซากโปรดจำว่าสิ่งร้ายภายนอกจะทำอันตรายได้ก็ต่อเมื่อภายในยังมีเมล็ดพันธุ์อ่อนแอเช่นความหวั่นเกรงหรือความขุ่นเคืองเมื่อจิตเราเต็มเปี่ยมด้วยเมตตาปัญญาและศรัทธาแม้คำพูดหยาบคาย หรือการกระทำชั่วก็ไม่สามารถทะลุทะลวงได้เสียงแห่งธรรมคือเครื่องหล่อเลี้ยงคุณสมบัติเหล่านี้ให้เราเข้มแข็งแต่ยังอ่อนโยนบางครั้งอุปสรรคมิใช่จากมนุษย์แต่จากสถานการณ์เช่นงานสะดุดเงินทองรั่วไหลสุขภาพทรุดโทรมในยามนั้นจงท่า องค์คำวิงวอนซ้ำๆและจดจำว่าทุกสิ่งล้วนอยู่ในกระแสกรรมเมื่อเรารักษาจิตดีงามหว่านเมล็ดแห่งคุณธรรมผลกรรมร้ายจะผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วอย่าปล่อยให้จิตจมอยู่กับความห่วงกังวลแต่จงให้มันได้รับการอุ้มชูด้วยศรัทธาและความอดทนยกตัวอย่างดุจนักพายเรือข้ามมหานทีหากมัวมองแต่คลื่นลมโดยลืมไม้พายก็จะถูกกระแสพัดพาไปแต่หากยึดพายมั่นและเพ่งไปที่ฝั่งแม้คลื่นสูงเพียงใดก็ยังข้ามพ้นได้เช่นเดียวกันเมื่อทุกมาเยือน อย่ามองแต่ความลำบากแต่จงรักษาจิตให้มั่นในธรรมะและเพ่งไปที่จุดหมายแห่งความร่มเย็นและความรุ่งเรือง ดังนั้นศิษย์ทั้งหลายตั้งแต่วันนี้เมื่อเปิดเสียงแห่งพรจงไม่ใช่คิดว่ามันนำโชคมาเท่านั้นแต่จงรู้ว่ามันยังเป็นธารน้ำเย็นดับไฟทุกข์และเป็นกำแพงป้องกันพายุชีวิตทุกบทท่องทุกคำสอนทุกการหายใจอย่างสงบกำลังช่วยขจัดสิ่งอัปมงคลเปลี่ยนเป็นโอกาสในการพัฒนาจิตวิญญาณและเมื่อจิตได้รับการฝึกฝนเช่นนี้เราจะตระหนักว่าสิ่งไม่พึงประสงค์ไม่ใช่ภัยร้ายอีกแต่เป็นกระจกสะท้อนให้เราปรับปรุงทิศทางก้าวใกล้ฝั่งแห่งความ สุขมากขึ้นทุกท่านผู้มีศรัทธาที่พักอาศัยของเราไม่ใช่เพียงที่หลบภัยจากแดดฝนแต่ยังเป็นแหล่งรวมพลังและอารมณ์ที่เราและครอบครัวสร้างสะสมทุกวันหากในนั้นเต็มเปี่ยมด้วยเสียงแห่งเมตตาเสียงท่องพระนามอันสูงส่งเสียงเหล่านั้นจะดังก้องไม่ต่างจากสถานปฏิบัติธรรมสถานศักดิ์สิทธิ์ที่บำรุงทั้งกายและวิญญาณพระองค์ตรัสว่าจิตสถิตอยู่แห่งใดโลกก็อยู่ที่นั่นหากจิตสงบทุกที่ที่เราอยู่ก็กลายเป็นสุขหากจิตดีงามที่พักก็กลายเป็นวัดวาอาราม ดังนั้นหากปรารถนาให้ที่พักศักดิ์สิทธิ์จงเริ่มจากจิตเราให้บริสุทธิ์แล้วปล่อย ให้พลังดีแผ่ซ่านไปทุกห้องทุกมุมเมื่อเปิดเสียงท่องมนต์หรือบทสวด เรากำลังจุดตะเกียงลึกลับแสงนั้นแม้ตาเนื้อไม่เห็นแต่สรรพสิ่ง ทั้งมีชีวิตและไร้ชีวิตล้วนรับรู้ผู้ที่ก้าวเข้ามาจะรู้สึกผ่อนคลายจิตเบาสบายเด็กน้อยร้องไห้น้อยลงผู้เฒ่าผู้แก่สงบสุขแม้แขกแปลกหน้าที่มาเยือนก็สัมผัสความอบอุ่นและร่มเย็นที่ปกคลุมโดยรอบที่พักศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เพียงปกป้องเจ้าของจากภัยร้ายแต่ยังดึงดูดสิ่งประเสริฐเช่น ดอกไม้ออกกลิ่นหอมดึงดูดผึ้งผีเสื้อที่พักแผ่พลังบวกก็ดึงดูดบุญโชคและผู้จิตดีมาเยือนความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นปัญหาใหญ่ กลายเล็กเล็กกลายไร้สาระแต่ศิษย์ทั้งหลายการแขวนรูปเคารพหรือเปิดเสียงอย่างเดียวไม่พอ สิ่งที่ทำให้ที่พักศักดิ์สิทธิ์คือการประสานพลังธรรมะเข้ากับชีวิตประจำวันหากชีวิตเต็มไปด้วยทะเลาะเบาะแว้งเห็นแก่ตัวและโลภะพลังดีก็ยากคงทนแต่หากรักษาศีลพูดจาอ่อนโยนทำดีแม้ไม่เปิดเสียงที่พักก็ยังสว่างไสวด้วยบุญพระองค์สอนว่าทุกเช้าเมื่อลืมตาจงใช้เวลาสักครู่ยืนสงบนิ่งกลางบ้านหายใจลึก แล้วตั้งจิตขอบคุณที่พักที่คุ้มครองเราและครอบครัวขอให้ที่นี่เป็นสถานร่มเย็นสำหรับทุกคนไม่ใช่แค่ตนแต่รวมถึงผู้ผ่านไปมาปิดตานึกถึงรัศมีพระรัตนตรัยปกคลุมหลังคาซึมซาบทุกอิฐทุกหินทุกบานประตูหน้าต่างและข้าวของเมื่อนั้นที่พักดุจดอกบัวบานยามรุ่งอรุณสะสมความหอมสดชื่นสำหรับวันใหม่ที่พักศักดิ์สิทธิ์ดุจร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงไม่ใช่แข็งแรงส่วนเดียวแต่ต้องทั้งหมดขอให้พลังดีแผ่ไปทุกมุมห้อง นั่งเล่นห้องนอนห้องครัวแม้กระทั่งสวนรอบบ้านทุกซอกถูกสัมผัสด้วยแสงอ่อนโยนเพื่อไม่ให้มืดมิดมีที่ซ่อนอีกทุกท่า หานอผู้มีศรัทธาเมื่อที่พักกลายเป็นสถานศักดิ์สิทธิ์เราจะพบว่าเรื่องร้ายเกิดน้อยลงและหากเกิดก็คลี่คลายรวดเร็วผู้อยู่อาศัยรู้สึกได้รับการหนุนนำปกป้องและศรัทธาในธรรมลึกซึ้งยิ่งขึ้นทุกวันในขณะนั้นไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัยแต่เป็นส่วนหนึ่งของหนทางปฏิบัติบำรุงวิญญาณและสะสมบุญทั้งปัจจุบันและอนาคต ดังนั้นตั้งแต่วันนี้จงโรยเสียงดีภาพดีคำพูดอ่อนโยนและการกระทำเมตตาลงในที่พัก ขอให้ทุกการหายใจเป็นลมแห่งร่มเย็นเมื่อนั้นเราจะรู้สึกว่ากำลังดำรงอยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งพรทุกท่านผู้มีศรัทธาเมล็ดดีที่ปลูกแล้ว หากไม่ดูแลย่อมเหี่ยวเฉาเช่นเดียวกับพลังบวกหากจุดประกายครั้งเดียวแล้วปล่อยให้ฝุ่นชีวิตบดบังก็ค่อยๆเลือนหายเพื่อให้พรและโชคคงยืนจิตสงบปัญญาสว่างเราจึงต้องสร้างนิสัยหล่อเลี้ยงเมล็ดพันธุ์ดีในจิตทุกวันการฟังธรรมท่องมนต์หรือวิงวอนไม่ใช่ทำครั้งเดียวเมื่อมีปัญหาแต่ต้องเป็นลมหายใจฝ่ายวิญญาณดุจมนุษย์ดื่มน้ำทุกวันเพื่อบำรุงกายจิตก็ต้องดื่มทานธรรมทุกวันเพื่อให้ มาแห้งแล้งหากเปิดเสียงท่องมนต์ทุกเช้าเพื่อเริ่มวันและฟังทุกคืนก่อนหลับพลังดีจะไหลต่อเนื่องไม่ขาดตอนเช้าจิตยังสดใสไม่ถูกดึงดูดด้วยเรื่องราวให้เสียงธรรมดังขึ้นทุกคำดุจหยาดฝนยามรุ่งซึมซาบทำให้ก้าวสู่วันใหม่ด้วยมั่นใจร่มเย็นตอนเย็นก่อนนอนให้ฟังเพื่อชำระฝุ่นและห่วงกังวลดุจอาบน้ำก่อนหลับเพื่อกายเบาสบายการฟังธรรมก่อนนอนจะทำให้จิตสงบฝันดีและตื่นด้วยความสดชื่นพระองค์ตรัสว่าสิ่งใดทำซ้ำด้วยสติจะกลายเป็นธรรมชาติของจิตเมื่อฟังธรรมเป็นนิสัยจิตจะมุ่งดีโดยอัตโนมัติแม้ไม่พยายามแม้ในตลาดวุ่นวายก็ยังได้ยินเสียงภายในแม้สถานการณ์ยากก็ยังยิ้มได้บางคนถามว่า หากฟังท่อนเดียวซ้ำๆจะเบื่อไหมคำตอบคือหากจิตมุ่งดีทุกครั้งเหมือนใหม่ดูจะรดน้ำต้นไม้น้ำเดิมแต่ต้นเขียวชอุ่มเสียงธรรมไม่สูญพลังจิตผู้ฟังกำหนดความสดใหม่นิสัยคือสะพานจากปรารถนาสู่การกระทำยั่งยืน หากอยากสุขแต่ไม่สร้างนิสัยฟังอ่านพิจารณาธรรมจิตจะถูกดึงสู่ความไม่รู้เก่าได้ง่าย แต่เมื่อสร้างนิสัยมันกลายเป็นส่วนหนึ่งโดยธรรมชาติ ศิษย์ทั้งหลายการรักษาพลังดีทุกวันไม่ใช่เพื่อตนเท่านั้นแต่เพื่อแผ่ไปยังผู้ร่วมอาศัยเมื่อเสียงธรรมดังก้องทุกวันเด็กเติบโตในสภาพร่มเย็นผู้เฒ่าดำเนินชีวิตบั้นปลายอย่างสุขสงบแขกที่มาเยือนสัมผัสความอ่อนโยนดังนั้น ตั้งแต่วันนี้ หากปรารถนารักษาพรและโชคให้ยืนยาวจงสร้างนิสัยฟังธรรมดีทุกเช้าเย็นแม้ไม่กี่นาทีแต่สม่ำเสมอจะเป็นทานไม่แห้งหล่อเลี้ยงจิตเราและครอบครัวทุกท่านผู้มีศรัทธาทราบไหมว่าทุกสิ่งที่เห็นได้ยินประสบล้วนกำเนิดจากจิตจิตคือผู้สร้างความจริงภายนอกคือกระจกสะท้อนภายในหากจิตเต็มดัก ห้วยสงสัยกลัวโลกที่เห็นก็เต็มภัย หากเต็มศรัทธาเมตตาจะพบสัมพันธ์ดีสิ่งรอบข้างสดใสพระองค์ตรัสสรรพสิ่ง เกิดดับจากใจเมื่อจิตคิดถึงพรมุ่งดีพรจะปรากฏจริงในชีวิตหากจิตนึกถึงมั่งคั่งสุขภาพสงบด้วยศรัทธาไม่โลภคือผลจากการทำดีความจริงจะนำมาสู่เราเมื่อเปิดเสียงธรรมท่องมนต์วิงวอนเสียงไม่เพียงเข้าหูแต่เป็นเมล็ดเข้าใจลองนึกทุกคำคือเมล็ดโชคสงบหากเลี้ยงด้วยธรรมซ้ำและศรัทธาแข็งจะงอกผลในชีวิตนี้แต่หลายคนหวานแต่สงสัยขุดดูทุกวันต้นโตยากเช่นเดียวกันหากวิงวอนแต่สงสัยจิตสร้างกำแพงพลังดีก่อผลยา ก็เพื่อให้จิตและจริงเป็นหนึ่งต้องหว่านเหตุด้วยศรัทธาเต็มแล้วอดทนรอดุจชาวสวนรอเกี่ยวบางคนถามหากจริงสะท้อนจิตคิดดีก็พอใช่ไหมคำตอบคิดดีเริ่มต้นแต่ต้องพูดทำดีจิตปากกายสอดคล้องผลมั่นคงคิดดีทำชั่วดุจหว่านดีบนหินยากงอก ดังนั้นศิษย์ทั้งหลายเมื่อปรารถนาจริงเต็มพรจงให้จิตดำเนินดุจสิ่งนั้นมีแล้วขอบคุณสิ่งดีที่กำลังมาทำตัวดุจได้รับคือถ่อมตนช่วยผู้อื่น จินตนาการทุกเช้าอยู่ในบ้านสว่างไสวครอบครัวแข็งแรง โชคไหลมาราบรื่นการภาวนาไม่หลีกปัจจุบันแต่ยกจิตสูงแล้ว ลงมือใกล้สภาวะนั้น ดุจพายเรือมองฝั่งมือหาทิศถูกเองทุกท่าน ผู้มีศรัทธาเมื่อจิต และจริงเชื่อมใกล้ชิดจะพบมหัศจรรย์ไม่ต้องไล่โชคโชคมาหาเองไม่บังคับโอกาสโอกาสมาถูกเวลาคือกรรมตามธรรมชาติ เมื่อจิตมั่นในดีตั้งแต่วันนี้ขอให้วิงวอนทุกคำคาถาทุกบทฟังธรรมทุกครั้งเป็นสายใหญ่เชื่อมจิตกับจริงดีที่ปรารถนาเมื่อใหญ่แข็งสิ่งดีตามมาคงยืนทุกท่าน ผู้มีศรัทธาทุกเส้นทางมีจุดเริ่มและปลายในการเดินบุญรักษาจิตเปิดรับโชคปลายมิใช่แค่ทรัพย์แต่ชีวิตสมบูรณ์ และเต็มทั้งกายใจคือจิตสงบปัญญาสว่างบุญครบคุณธรรมสมบูรณ์ไม่ว่าดีร้าย ก็รู้สึก พร้อมเมื่อหว่านดีด้วยศรัทธารดน้ำด้วยนิสัยปกป้องด้วยปัญญาผลสุขจะมาอาจเป็นโชคอุดมโอกาสกว้างสุขภาพแข็งครอบครัวอบอุ่นแต่ยิ่งใหญ่ คือจิตเข้มแข็งรู้พอรู้ให้พระองค์ตรัสผู้มีบุญไม่รู้พอบุญเหมือน ไม่มีผู้บุญน้อยแต่รู้พอคือสมบูรณ์ดังนั้น เมื่อได้รับสิ่งปรารถนา จงขอบคุณพระรัตนตรัยที่ส่องทางขอบคุณกรรมที่ถูกต้องขอบคุณ ตนที่อดทน รักษาจิตดีความสมบูรณ์มิใช่รับแต่ให้ด้วยเมื่อบุญมาแบ่งปันเพื่อบุญไม่หยุดดุจบ่อน้ำเอ ข้าไม่ออกคุณแต่รับให้น้ำใสเย็นซับโอกาสเช่นกันยิ่งแบ่งยิ่งทนจำว่าสิ่งฝึกมาเช่นเปิดเสียงท่องมนต์วิงวอนภาวนาทำบุญไม่ใช่ชั่วคราว แต่เดินตลอดชีวิตเพื่อทุกวันใกล้ชีวิตสมบูรณ์เมื่อมองย้อนเห็นวันแรกหว่านวันต่อดูแลแล้วเกี่ยวและหว่านต่อเพื่อฤดูพรไม่สิ้นนี่คือวงจรผสมบูรณ์สิทธิ์ทั้งหลายเมื่อเข้าสมบูรณ์จะตระหนักสิ่งค้นหาไม่ไกลอยู่ในจิตมาตั้งแต่ต้นพรนอกคือสะท้อนพรในจิตสว่างเห็นโลกสว่างจิตสงบเห็นโลกสงบ ดังนั้นขอแนะนำตั้งแต่วันนี้จงใช้ชีวิตดุจเต็มแล้วยิ้มรับทุกเช้าขอบคุณทุกมื้อห่วงแหนทุกลมหายใจขอให้คำพูดมีเมตตาการกระทำดีความคิดมุ่งปัญญาเมื่อนั้นแม้ยังไม่ได้รับโชคเต็มแต่ใช้ชีวิตมั่งคั่งจริงคือมั่งคั่งวิญญาณและสุดท้ายขออวยพรให้ทุกคนในบ้านตั้งแต่วันนี้จนอนาคตขอให้มีแต่สงบสุขภาพแข็งสติปัญญาเฉียบบุญเต็มคุณธรรมครบขอให้บ้านเป็นที่พักปลอดภัยทุกก้าวนำบุญทุกคำเป็นดอกหอมผลหวานเมื่อนั้นจะรู้ความสมบูรณ์แท้จริง